ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องกันนะครับที่เรียกได้ว่าหักเกมเขมรเพราะล่าสุดรถเครื่องจักรหนักครับมีการลุยรื้อแหลกบ้านเขมรที่มีการลุกล้ำเข้ามายังฝั่งไทยเราในพื้นที่กองทัพภาคที่1ซึ่งก็ยังรวมถึงครับนาวิกของเราเนี่ยพร้อมรบออกโรงเตือนฮุนเซนครับว่าอย่าตุกติกโดยเด็ดขาดและฝั่งไทยเราเองก็มีการถอนอาวุธหนักอย่างรถถังเนี่ยออกไปแล้วถึง2คันด้วยกันโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนเดี๋ยวขอไล่เรียงจากอัปเดตล่าสุดนะครับที่ฝั่งไทยเรานั้นออกโรงเตือนกัมพูชาครับว่าอย่าเล่นตุกติกหากว่าสิ่งที่ตกลงกันไว้เนี่ยไม่บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมเราก็พร้อมที่จะเสริมใช้มาตรการอื่นภายใต้กรอบกฎหมายกติกาสากลเพิ่มเติมเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยของไทยเราเนี่ยและก็ผลประโยชน์ของชาติไทยนี่ก็เป็นคำเตือนครับที่เราส่งไปถึงเขมรส่งไปถึงฮุนเซนซึ่งล่าสุดเลยครับกองทัพบกเองก็ได้มีการออกมาชี้แจงโดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นเชลยศึก18คนที่เราเองก็ยังไม่ได้มีการปล่อยตัวแต่อย่างใดแล้วก็ได้ออกมาทำให้กระจ่างมากขึ้นครับเมื่อการพิจารณาปล่อยตัวเชลยศึกนั้นก็ต้องเป็นไปตามหลักสากลและก็กฎหมายระหว่างประเทศโดยฝั่งไทยเรายื่นคำขาดไปเลยครับว่าจะพิจารณาหลังจากดูลักษณะท่าทีของความเป็นปรปักษ์ที่เคยมีต่อกันกับเขมรต้องมีการลดระดับลงอย่างชัดเจนตามข้อตกลง4ข้อนั่นก็คือการถอนอาวุธหนักจากพื้นที่ชายแดนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์และก็การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนซึ่งเรื่องนี้เขมรก็ต้องทำก่อนเพราะล่าสุดไทยเราเองครับมีการถอนรถถัง M60A3 ออกไปถึง2คันกลับที่ตั้งหน่วยจังหวัดสระบุรีเราก็มีการถอนออกไปแล้วนะครับแต่เขมรสิ่งที่ต้องถอนหนักกว่าไทยเราเนี่ยก็คือ BM21 นะครับที่ยังไม่มีการถอนเลยซึ่งก็เป็นเพียงแค่การถอนรถถังบูโรนะครับจากแนวหลังเท่านั้นที่เขมรโชเวอร์ถอนตั้งแต่วันที่26ตุลาคมที่ผ่านมาเลยส่วนในเรื่องของจรวด BM21 ครับยังไม่มีการถ่ายทอดออกมาว่าเขมรถอนหรือยังซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดล่าสุดเลยครับฝ่ายไทยเราเนี่ยมีการเสนอพื้นที่ดำเนินการเบื้องต้นทั้งหมด13พื้นที่นะครับครอบคลุมทั้งกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2และก็กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดโดยขณะนี้ครับได้เริ่มดำเนินการไปแล้วทั้งหมดเนี่ย4พื้นที่และก็จะขยายผลต่อเนื่องไปยังพื้นที่อื่นๆโดยเฉพาะในช่วงหลักเขตแดน 42-47 ซึ่งเมื่อพื้นที่มีความปลอดภัยนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดทำหลักเขตแดนชั่วคราวโดยฝ่ายไทยเราเองครับจะติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินการตามแผนและก็ขั้นตอนผ่านเวทีการประชุมครับไม่ว่าจะเป็น JBC GBC และก็ RBC แล้วที่สำคัญเนี่ยยื่นคำขาดไปเลยนะครับถ้าเกิดสิ่งที่ตกลงกันไว้ไม่บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมที่เพียงพอนั้นกองทัพบกเองครับก็อาจจะพิจารณาเสริมมาตรการอื่นภายใต้กรอบกฎหมายและก็กติกาสากล มาสนับสนุนเพิ่มเติมกับเขมรก็เป็นได้อันนี้เป็นเรื่องราวของการออกรวงเตือนกัมพูชาออกรวงเตือนเขมรเลยครับว่าอย่าตุกติกโดยเด็ดขาดเพราะเราก็พร้อมที่จะกระซวกเหมือนกันนะกับเขมรถ้าเกิดมีการตุกติกขึ้นมาแต่ผมเองก็เชื่อว่าเขมรไม่น่าจะกล้าตุกติกนะครับเพราะตุกติกไปมันไม่ได้อะไรจริงๆนะถ้าเกิดจะรบกับไทยเนี่ยดูท่าแล้วก็คงจะชนะยากนะครับก็เลยดึงแบบชาติมหาอำนาจใหญ่ๆเนี่ยมาร่วมเป็นเวทีแล้วเขมรก็โชว์การถอนออกไปก่อนเลยซึ่งก็มีคลิปล่าสุดออกมานะครับฐานไทยเรามีการเดินลาดตระเวนผ่านหน้าของฐานเขมรเองแล้วก็ตะโกนถามเขมรไปว่าด่าทหารไทยเราทำไมกับการเดินผ่านมาแค่นี้ซึ่งทหารเขมรเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่าเมาคำเดียวเลยนะครับทหารเมาทหารเขมรเมานะโอ้โหเป็นทหารยังไงครับเมาแบบมีการมาตะโกนด่าทหารในเราในพื้นที่ปราสาทตาควายอาจจะเป็นพื้นที่นั้นก็ได้แล้วไทยเราก็ได้กำชับเลยครับว่ามีอะไรให้แจ้งกันซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะมีการพูดคุยมากขึ้นกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนแล้วประกอบกับทหารเขมรพอมีการลงนามสันติภาพกันเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะครับคือเมากันเละเทะอย่างเดียวเลยในฐานปฏิบัติการฐานที่มั่นก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเอาล่ะมาต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงพื้นที่กองทัพภาคที่1กันบ้างกองกำลังบูรพาครับที่อัปเดตออกมากับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนล่าสุดเลยครับเราก็มีการใช้โดรนบินตรวจการก็พบว่ามีเพียงแค่ทหารกัมพูชาครับที่ประจำจุดเดิมซึ่งสถานการณ์โดยรวมภาพรวมเลยก็ถือว่ายังปกติอยู่โดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของกองกำลังบูรพาเองเพราะว่าตอนนี้พื้นที่ดังกล่าวนั้นยังคงมีความเรียบร้อยอยู่บรรยากาศทั่วไปก็เป็นไปอย่างปกติครับโดยในช่วงเช้าทางกองกำลังบูรพาเนี่ยมีการส่งโดรนบินสำรวจตรวจสอบพื้นที่ตามแนวชายแดนทั้ง2จุดเลยเพื่อเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวจากฝั่งเขมรเองและก็ตรวจพบว่ามีเพียงทหารกัมพูชาครับที่ประจำการอยู่ในพื้นที่หลักเพิงพักสีฟ้าซึ่งก็เป็นจุดเดิมที่เคยประจำการมาอย่างต่อเนื่องแล้วจากรายงานล่าสุดนะครับชาวบ้านของเขมรที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยยังคงออกทำการเกษตรและก็ดำเนินชีวิตประจำวันตามปกติมีเพียงเจ้าหน้าที่ทหารไทยที่ตั้งจุดเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดนและก็รักษาความปลอดภัยเอาไว้อยู่แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเป็นวันที่27ตุลาคมทางกองทัพภาคที่1ครับได้มีการดำเนินการปฏิบัติการเคลียร์พื้นที่บ้านหนองจานที่ถูกเขมรลุกล้ำอย่างต่อเนื่องด้วยการใช้รถเครื่องจักรหนักรื้อบ้านเขมรไปเลยครับควบคู่กับการเข้าเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งก็มีภาพออกมาครับขณะที่รถเครื่องจักรขนาดใหญ่ของกองกำลังบูรพาเองครับเข้าทำลายพื้นที่หรือบ้านของเขมรที่ลุกล้ำแผ่นดินไทยเราบริเวณบ้านหนองจานซึ่งก็ถือว่าอยู่ในแผ่นดินไทยของเรานะครับโดยหลังจากเข้าเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเรียกว่าเป็นการกวาดแบบสะอาดเลยครับหรือแหลกหลังจากนั้นก็ดำเนินการเข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเจ้าหน้าที่ก็มีการนำรถกวาดล้างทุ่นระเบิดพร้อมด้วยรถถากถางหุ้มเกราะเข้าเคลียร์พื้นที่โซน B เนื้อที่7ไร่เลยนะครับครอบคลุม 11,500 ตารางเมตร ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายต้องสงสัยใหม่ที่สามารถเคยตรวจพบทุ่นระเบิดกับดักรถถังและก็ทำลายสิ่งปลูกสร้างของชาวเขมรที่มีการลุกล้ำพื้นที่เข้ามาเราก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเรื่องของการเก็บกวาดบ้านของเขมรที่มีการลุกล้ำเข้ามาหลังจากที่เราเนี่ยเริ่มทยอยผลักดันเอาไว้ได้นะครับแล้วตอนนี้ทางกองทัพภาคที่1เองครับได้ออกมาชี้แจงว่าจะไม่มีการสั่งการให้เปิดด่านชายแดนกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและก็พร้อมที่จะเดินหน้าสร้างพื้นที่ปลอดภัยเก็บกู้ทุ่นระเบิดรวมไปถึงยังเร่งสร้างหลุมหลบภัยและก็บังเกอร์ตลอดแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วด้วยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งความพร้อมนะครับที่ไทยเราพร้อมมากๆนะที่จะปกป้องอธิปไตยและก็ผลักดันเขมรออกจากบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ดูเหมือนจะปกติอยู่นะครับเขมรชาวบ้านในพื้นที่ละแวกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการโหมโรงแต่อย่างใดเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เหมือนเป็นม็อบจัดตั้งขึ้นมาดูท่าแล้วเนี่ยจะยอมไทยเราทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับทั้งเรื่องของเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญเลยเขมรจะมีการตอบรับจะมีการดำเนินการอย่างไรอันนี้คงต้องรอติดตามกันอย่างถี่ถ้วนเลยนะครับเพราะเราจะไว้ใจเขมรไม่ได้นะแต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่เสียดายเหมือนกันก็เป็นพื้นที่ปราสาทตาควายครับที่เขมรยังครอบครองตัวปราสาทอยู่โดยไทยเราเนี่ยประกบระยะห่างประมาณ30 เมตรได้นะครับคือตะโกนคุยกันได้เลยและที่สำคัญคือต้องมาดูความคืบหน้าเลยครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้คิดว่าสำคัญทุกพื้นที่นะครับทั้งภาค1ภาค2แล้วอีกโซนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันและก็เดินแรงมากนะครับเป็นกองทัพเรือครับที่ล่าสุดออกมายืนยันแล้วถึงแม้ว่าจะมีการลงนามสันติภาพกันเนี่ยแต่เราก็ยังจำเป็นที่จะต้องพร้อมใช้กำลังปราบปรามป้องกันประเทศหากว่าเขมรมีการยั่วยุสร้างสถานการณ์ใหม่เกิดขึ้นอีกซึ่งกองทัพเรือตอนนี้เนี่ยก็ประกาศกร้าวเลยนะครับว่าถึงแม้จะมีสันติภาพแต่ว่าเราก็ยังพร้อมรบอยู่เพราะยังมีปัญหาเรื่องของเส้นเขตแดนการวางทุ่นระเบิดซึ่งล่าสุดผู้บัญชาการนาวิกโยธินเองนะครับก็ตรวจความพร้อมรบทั้งกำลังทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองกำลังจันทบุรีตราดนะครับและก็มีการให้หน่วยเนี่ยติดตามสถานการณ์ด้านการข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดกรณีความขัดแย้งโดยให้ประเมินสถานการณ์ตามความเหมาะสมเองโดยก็ให้มีการประเมินสถานการณ์อย่างถี่ถ้วนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกองทัพเรือเองที่กล้าวแบบฮุนเซนน่าจะขนหัวลุกได้นะครับที่เราประกาศออกมาแบบนี้ก็ต้องรอติดตามรออัปเดตกันเหมือนเดิมสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนสรุปกันอีกรอบนึงนะครับพื้นที่กองทัพภาคที่2เนี่ยทางฝั่งแม่ทัพกุ้งก็ได้มาเปิดเผยแล้วนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนเราก็ต้องอยู่ตรงนั้นไม่มีการถอยกลับมาตั้งฐานที่มั่นเดิมเราต้องอยู่ประชิดแนวเขตชายแดนที่เรายึดได้ตอนนี้เลยส่วนกองทัพภาคที่1เองครับก็ยังคงต้องผลักดันเขมรต่อเนื่องและจะมีการตั้งหลักหมุดชั่วคราวเพื่อเจรจากันซึ่งเดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันได้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
แล้วก็อย่าตะโกนด่าคุยกันอีกคุยกันดีๆเพราะว่ารอบที่แล้วตะโกนด่ามาไม่โอเคเหมือนกัน ครั้งแรกนะเจียงรวยบาท
វាស្វឹង
อ๋อสมัง
វាស្វឹងក៏លឺដែរ
บาท
គេនោះស្រែកមកនេះចេះតតគ្នាចេះអីថ្ងៃក្រោយយើងឈប់ឲ្យមានដូចចា
บาทบาทบาท
ប្រាប់គាត់ថាថ្ងៃក្រោយយើងឈប់ធ្វើចោលទៀតដាក់គ្នា
บาท
អូខេ
ตอนนั้นเรา
ដេកចុះអស់ហើយដេកចុះនេះមិញអស់ទី3ហើយអាពួកស្វឹងឡូឡា
บาทบาท
มีเหล้ากินแบบ
ก็สราครับบอก
ហ៎
ก็สราครับคิด สราต่อครับ
อย่าเดินส่วน
อย่าเดิน แต่บางครั้งในเก่งดาวตรูบ้างไปตอนปรึกเรื่องอะไรนะ
แล้วบอกว่า
บาทเลย
នោះដើមមកយើងដើមមកយើងឲ្យទៅនឹងគ្នាមុនទៅ
บาท
ដល់ក៏កករគ្នាចេះហើយ
บาทบาท
ต้องเดินส่วนเนี่ยมายืนดูก็ได้
เวลาครั้งในตรูบ้างมาโชว์มือก็บาท
អូខេ
อันนี้ขยับไปนะ
អើជើញចុះ
บาทบอก